จ้ำเข้าสะบวยๆ ใส่พุ้น ออกอายทวนๆ สวัสดีจ้า ยายไหวมาอุบล ลูกแล้วได้ปลาอัน ปลานางว่าซั่นพี่น้อง อันนี้งามงาม อะไรอีแม่ หมกให้เฮากินแด่ว่าซั่น แล้วจั่งว่ายายไหวอันเตรียมเครื่องอีหมกให้ลูกกินพี่น้อง มาเมืองอุบลนะ ยังบ่ได้กลับเด้ <laughs> เขาว่าอยู่นำหลานดนๆ ฝนกะตก อึ่งกะได้กินเดี๋ยวแซ่บพี่น้องเอ้ย และยายไหวอีทำหมกปลาให้ลูกเบิ่งเด้อนี่เด้อ นี่ก่อนอื่นหั่นยายไหวอีหั่นปลานี่ล้างแล้ว นี่ยายไหวใส่ล้างแล้ว แล้วหั่นปลานี่หั่น ใส่ซามไว้ ให้ลูก อีเฮ็ดให้ลูกกินลองเบิ่ง เขาว่าอยากกินฝีมือยายไหวนะ ว่าซั่น เออ ยายไหวได้มาแล้วกะ อันนี้บ่ต้องเฮ็ดตอนน้อยปานใดพี่น้อง อันนี้หั่นแล้วแล้ว แล้วยายไหวตำเครื่องบัดเนี่ย ตำเครื่องบักพริกเฮาหั่น แล้วแต่สมควร อันนี้ผู้มักเผ็ดมักบ่เผ็ดอะซะ เออ แล้วกะหั่นตะไคร้หั่นลง พุ้นน่ะ ตะไคร้กะงามงาม ท้ายสวนพุ้นน่ะพี่น้องพุ้นน่ะ ยายไหวมาปลูกไว้ให้ลูกตั้งแต่กี้นะ แล้วก็หั่นตะไคร้หั่นลงจ้ะ เอาใส่สองหัวโลด มันปลาเฮาสามโตซะล่ะ ตะไคร้ก็งาม หัวหอมก็งาม นี่เกลือใส่จักหน่อยอ่ะพี่น้อง นี่เกลือใส่จักหน่อยแล้วเฮาก็ตำ จะว่าบอกลูกนะ หัวหอมแดงค่อยเอาใส่ ตำบักพริกให้มันแหลกก่อน แล้วก็หอมแดงนี่หั่นเด้ ยายไหวอันล้างแล้ว เออ ปาดแล้ว แล้วก็ซ้อมลงซะล่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ พี่น้อง เอาหอมหัวแดงหั่นลง ตำใส่ปลา ใส่เครื่อง ใส่น้ำปลาแดก อันนี้เป็นข้าวเบือจ้ะ อันข้าวเบือนี่หั่นไว้ตำแล้วก็ลงสุดท้ายจ้ะ เออ เอาน้ำปลาแดกหั่นหมักไว้ก่อนก็ได้จ้ะ นี่ เอาน้ำปลาแดกนั่นลงหมักไว้ก็ได้เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ตำบักพริกลง เอาละ ย้านมันเค็ม เพราะว่ามันเอาคืนบ่ได้ คันมันเค็มนะ แล้วก็ผงนัวใส่จักหน่อยจ้ะ กับเกลือ ผงนัวใส่แล้วก็ใบมะกรูดเนี่ย พี่น้องอย่าลืมเด้อ เฮ็ดกินให้มีใบมะกรูด มันอีหอมดี ใบมะกรูด ใบผักอีตู่พื้นบ้านเฮานะ คันความเปรียบเทียบอะ นี่ ใบผักอีตู่ข้างบ้านนะ สละ ถ้าติดตามยายไหวเบิ่งเด้อ ยายไหวเฮ็ดหมกปลา ตำบักพริกใส่หัวหอมแล้วละเด้อบัดเนี่ย แล้วก็อีตำข้าวเบือเด้อบัดเนี่ยจ้ะ เอาบักพริกใส่หัวหอมใส่ไว้แล้ว บัดนี้ขั้นตอนข้าวเบือเนี่ย นี่ ข้าวเบือนี่แล้วแต่เฮามักใส่หลาย ยายไหวฮ้องข้าวเบือ <laughs> ข้าวหมาน่ะ พี่น้อง ยายไหวฮ้องข้าวเบือ ตำให้มันแหลกๆ มันนี่ได้น้ำนัวมันอันนี้ล่ะ ว่าพื้นเฮาหมกปูหมกปลาน่ะ ให้มันมีข้าวเบือใส่ คันนั้นเฮาก็เอาน้ำรองจักหน่อย มันค่อยบ่ติดครกว่าซะ เอาน้ำนี่หั้นรองมัน แล้วก็แตลง มันตำไป
ไม่มีใครสนใจเลย
มันทั้งอันนั้นดอก มันทั้งเตียนดอก ข้าว น้ำข้าวมันจะมีวิตามิน เพราะว่าข้าวเบือนะ เฮาเอาลงใส่น้ำ เฮ็ดหมกปูหมกปลาน่ะ อย่าสุลืมข้าวเบือเพิ่นว่าน่ะ เนี่ย ล้างน้ำครกอีกก่อน เออ จ้ะ น้ำข้าวเบือจ้ะ แม่ล้างกองแกงครกใส่ เพราะว่ามันมีข้าวเบือมีหยังหั้นนะ นี่ ต่อไปก็อีกขั้นตอนหมกกับตัวพี่น้องพุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ปลานาง ปลานี่เด้ ปรุงใส่เครื่องแล้ว โอ้ย หัวปลานางปลาใหญ่พุ้นล่ะ ปลานางว่าซั่น ก็อีคือบ้านเฮาหั่นตั๊ว แม่ว่านะ นี่เด้ แม่อีหมกใส่ใบตอง ให้เขากินลองเบิ่ง ฝีมือยายไหวมาเฮ็ดอยู่เมืองอุบลเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มายามหลาน แล้วมาเฮ็ดลองเบิ่ง แล้วขอดซูใส่นำเพิ่นว่าน่ะ นี่ เพิ่นว่าน่ะ หมกแรกเนี่ย เอาซูมันใส่นำน่ะ เอาซูมันใส่นำ เพื่อว่ากันเคล็ดลับมันพี่น้องนี่ แล้วก็ตุ้มนะ ตุ้มจังซี่ เฮ็ดให้ลูกกินลองเบิ่ง เพราะว่ายายไหวบ่อีหลีก็บ่ได้มาหาลูกเมืองอุบล ใบตองเนี่ย ยายไหวบ่มีไม้ตอกคือบ้านเฮา ใช้ก้านกล้วยที่เฮาเลื่อยหั่นล่ะ หมกโลดจังซี้พี่น้อง เออ อันนี้แม่ก็อีใส่หวดเอา ใส่หวด ดังไฟไว้แล้วนะพุ้นน่ะ ออกอายทวนๆ พุ้นน่ะ <laughs> แม่อีลงหวดไว้เด้อ เออ นี่ แล้วเอาหมกมาใส่อีกให้มันเต็มก่อน ถ้าติดตามชมนำยายไหว ว่าหมกปลายายไหวอีแซ่บบ่นะ เออ แล้วอีเปิดซีมมึงก่อนเด้อบัดเนี่ยเด้อ ยายไหวกลับไปอาบน้ำ มาซีมหมกปลาเบิ่งก่อนพุ้นน่ะ ออกอายทวนๆ พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย คืออีสุกแล้วล่ะ แม่ว่านะพุ้นน่ะ แม่ไขซีมเบิ่งก่อนเด้อ เออ พุ้นน่ะ ออกอายทวนๆ อันนี้ปกไว้ก่อน อันยายไหวอีซีมหมกนี้ซะก่อน ว่ามันสุกแล้วบ่ซั่นดอก ยายไหวไขซีมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ หมกปลา มันเป็นทรงใดน้อพุ้นน่ะ โอ้ย จั่งแม่นน้ำฮงตรงลงเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย จ้ำข้าวสะบวยๆ ใส่พุ้นน่ะ ออกอายทวนๆ